เฮ้ยทุกคนมันไม่มีโปเกมอนอ่ะ
แล้วใครบอกมันจะมีข้างบนนั้นวะ ลงมาก่อน
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรากำลังอยู่ในรายการ
เลควิว
ทีวี
และตอนนี้ครับเราก็มาอยู่ในโปเกมอนโกแต่
เราจะมากับโปเกมอนนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งเล่นนะครับเนี่ย
ครับ อันนี้คือไม่ใช่ของผมนะครับ ก็อันนี้คือของ
โอ้ยเสียตาเลยเนี่ยคุณโทเนี่ย
คุณตุลครับเปิดแฟลชครับกลางคืน
เล่นอะไรของคุณเนี่ย
แต่ผมขอปล่อย
ไป
hotspot ให้คุณตุลได้เดินทั่ว
ครับผมรหัสอะไรครับบอกด้วยครับ
ปล่อยไปแล้วครับ
รหัสอะไรนะครับ
ตอนนี้คุณตุลก็กำลัง
รหัสอะไรครับ
ปล่อย รหัสก็คือเดี๋ยวขอดูก่อนนะ
ขี้แตกกันนะ เดือ
ไม่ใช่ครับ
คืออะไรครับจี้กักกุสวัสดีครับท่านผู้ชม
เป็นของว่า สวัสดีตั้งนานแล้วครับ
ผมตาแดงเลยครับว้าวดูโหดเลย ตื่นเต้นมากครับ
เราจะมาจับโปเกมอนผีกันนะ
ตื่นเต้นอยู่จะฆ่าคุณโทนได้หนึ่งคนเลยครับ
ถุย มาเราต้องหาการตั้งค่าโอเค
แต่ผมไม่จับครับโปเกมอนผีผมเจอผมทำไงครับหนีเข้าบ้านครับ
เพราะว่า เจอวิ่งหนี
มันเป็นผีมันเหมือนผีจริงอะ
มันก็ไม่น่ากลัวขนาดนั้น
ไปกันเดี๋ยวเราไปเริ่มจากตรงนู้นกันเลย ไหนคุณรหัสอะไรไฟอะไร
เดี๋ยวผมหาก่อน ไม่คุณตุลก็เดินหาไปเรื่อยๆ
โอเค
ทั้งๆที่ตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดในนั้นอยู่นะ
โอ้ยไหนไหนไหนรหัสไวไฟมาดูกัน stop คลิปก่อนปะ
โอเค
คิดอยู่ตั้งนานครับรหัสคืออะไร
สรุปว่า
สุดท้าย รหัสคืออะไรครับคุณโทน
เลควิวทีวีนะครับ
<laughs>
<laughs> นี่ เดี๋ยวเปิด นี่ไง เห็นไหมครับ อาจจะภาพอาจจะเบลอๆหน่อยนะครับ
โอเคครับ
คุณตุลครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะไป
ล่าโปเกมอนผีกันเลยครับเอาโทรศัพท์มาให้ผมถือเลย
แล้วหรือยัง ไปครับ โอเค โอ้ย ไปครับ
ไปกันครับ
ตื่นตื่นตื่น
คุณเหลือพูดได้ไหมผมตื่นเต้น
เปิด GPS แล้วยังครับ
ลืมเปิดครับพี่
ลืมเปิดมันก็จะหาเจอได้ยังไง
ตำแหน่งนะครับ ไปกันเลยครับเราเปิดกันแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มไปทางทิศเหนือกันก่อนเลยนะครับ
เลเวล2ครับ
คุณโทรช่วยดูทางให้ด้วยครับเดี๋ยวรถชนผมตาย
<laughs> ตอนนี้ครับก็คนรู้ตอนนี้ผมถ่าย EP 1ก็เล่นในโทรศัพท์ผมครับ อันนี้ก็คือโทรศัพท์ของ คุณตุลนั่นเอง
ครับผมก็ EP นี้คาดว่าน่าจะเจอโปเกมอนดีๆนะครับซึ่งตอนนี้ที่ผมเจอก็มี นี่ครับไอ้พวกนี้เท่านั้นเอ๊ะเดี๋ยวนะมันสั่นๆอะไรเฮ้ยเจอโปเกมอนปลาครับ
เจอโปเกมอนอุ้ยครับปลาทองผมยังไม่เคยมีนะครับตัวนี้ เรียกว่า
ยังไงผมก็ต้องจับนะครับผม
ผมไม่เคยเจอเลย นี่เจอแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวมันขอถ่ายรูปมัน
CP เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับขอถ่ายรูปไปก่อนครับ
ขอดูหน่อยครับ
โอเคครับ
ผมขออนุญาตดูอ๋อ CP 13 อาจจะไม่เยอะมากแต่ตัวนี้ก็
ออกครับผม CP 13เอามาจับกันเลย โอเคครับผม
สำหรับผมเนี่ยผมไม่เคยเจอตัวนี้ก็สำหรับผมมันหายากจะ
โอเคครับขับแล้วครับ
เก็บเป็นคอลเลกชันครับ
เรียบร้อยครับผมเสร็จปุ๊บครับตอนกลางคืนได้ตัวแรกของเราแล้วนะฮะ
เป็นโปเกมอนน้ำนะครับ ไม่ใช่ของผี
ครับผม ก็ดีนะครับดีตัวนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่ามันก็ดีอยู่เหมือนกันเก็บไปเรื่อยๆครับผม congratulation ครับผมครับ อะไรครับโอ้โปเกมอนปลาเก็บไว้ในคอลเลกชันสัตว์น้ำเนี่ย
แล้วก็ได้600 XP
ครับผมถูกต้องโอเค
เลเวลอาจจะอัพได้นะครับ แต่ว่ามันน่าจะต้องสะสมแล้ว
คุณโทนช่วยดูทางหน่อยครับ เดี๋ยวผมตาย ครับสั่นๆเดี๋ยวโปเกมอนมานะครับ อุ้ยเจออะไรแต่รู้นะ เดี๋ยวเราเดินไป อ่ะเจออุ้ยเจอโปเกมอนผีครับ
เฮ้ยไหนก็ออก
นี่เดี๋ยวนี่ครับ
เจอคุณตุนนั่นแหละกดเลยโอ้โหเจอโปเกมอนผีครับคุณตุน
เฮ้ย เอาละครับ
CP 10 แต่ก็ถ้าอัปเกรดเยอะพอดูครับ
เดี๋ยว โอเคครับเดี๋ยว
ตืดตืด
ผมขอถ่ายรูปก่อนครับ
ตืด
ในที่สุดเราก็เจอโปเกมอนผีครับ
คุณตุนอยู่นิ่งๆครับกล้องมันมองไม่เห็นครับ
นี่ครับโปเกมอนผี
เอาเลยครับ
ถ่ายรูปครับ
ตื่นเต้นแทนคุณตุนทำไมคุณตุนถึงเจอโปเกมอนหายากแบบนี้ผมทำอะไรดิ
ผมจะเอาดีไหมครับคุณทวน
เอาครับคุณต้องเอาครับไม่งั้นโอกาส
โอเคครับผมจะจับมันแล้ว
มันจะ มาคุณตุน
แล้วมันก็ไป พ่อมึงตาย
คุณตุนต้องหมุนยาวๆโยนเลย
ผมไม่ต้องหมุนครับผมโยนแบบนี้เลยอ้าวไม่โดน
เขาจะ
โอ้ยเปลืองโปเกมอนอีหมุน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 โอเคครับได้แล้วครับหมุนแล้วครับ
ระวังแตกนะครับระวังแตก
จะติดไหมไม่ติดครับ รถไฟ ติดเลยอ่ะโถ่เอ้ย จะไม่ติดเลยครับเหลือ51ลูก
มาครับ โอ้โห
ไม่ติดครับ อะไรวะ
ผมขอโยนหน่อยได้ไหมครับ โอ้โหแม่ง
ติดแล้วครับโอ้
ผมขอโยนหน่อยนี่แม่งติดเลยนะครับ
คุณต้องพูดหลายๆครั้งนะครับเนี่ย
ครับผมขอโยนหน่อยครับ
นะฮะ
เริ่มมานี่ก็ผมขอโยนหน่อยไปเลย
โอเคครับได้เรียบร้อยครับคอลเลกชันหมีผีครับ
ผีครับภารกิจสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นตอนครับ
ไม่ใช่หมี ครับผม
ได้โปเกมอนผีแล้วนะครับ
นะครับเดี๋ยวเป้าหมายของเราคือโปเกมอนผีที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้นะฮะ
ใช่ครับคุณตุลลองอัปเกรดสิครับว่ามันจะเพิ่มพลังแค่ไหน
โอเคครับ ไปครับไปครับ เมื่อกี้มีคนทักมาครับจับอะไรอยู่ครับบอกจับไข่ครับไม่ใช่
จับไข่
จับโปเกมอนครับ ใครมันจะไปเดินจับไข่ทำไม
ตอนนี้เขาน่าจะรู้กันหมดแล้ว
ครับผมก็จะเป็นช่วงนี้
คุณตุนเจอไข่ครับเจอไข่
เจอไข่เยอะครับ
คุณตุนต้องเดินครับเดิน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 ต้องเดินไปให้มันอยู่ในวงกลม
เดิน เดิน
กดเลยกดเลยกดกดครับกด
ทางไหนทางไหนกดกดกด กดครับกดเนี่ยมันไม่ได้ครับมันไม่ติดครับ
กดกดรัวๆหายชิบหาย
เอ้ยเข้าแล้วเข้า
นี่อยู่เข้าแล้ว
แล้วครับ
รอรอรอครับรอ
โอเคครับเรียบร้อยไข่ครับต้องจับไข่หรือเปล่าครับเนี่ย
โยนครับโยนไปเลย
อุ้ยเป็นโปเกมอนนี่ครับ
ใช่ครับมันคือ CP ไม่รู้ด้วยครับ
โอ้เอาเลยครับเอาครับ ไม่โดนครับไอ้เปรตมึงหลบกูทำไม
เดี๋ยวผมขอจับครับโอเคดูที่ว่าจะได้ไหม
เดี๋ยวผมขอจับ
ไม่ได้ครับคราวนี้ไม่ได้
เอาไม่ได้เอาใหม่ผมขอจับครับ ไม่ได้อะ
ผมขอจับคุณก็จับอยู่แล้วนะครับ
เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนครับเจอโปเกมอนดี โอเคเรียบร้อยทำท่าอุบาททั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
โอเคครับ อุ้ยไม่โดนเลยวะ
ผมขอจับหน่อยดิ
เดี๋ยวเราขอลูกเดียว
โอ้โหมึง
อู้ ทำไมคุณต้องพูด เจอแล้วครับผมโปเกมอนโหดครับ CP เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ
ดูซิ CP เป็นเครื่องมา อะไรละ
อะไรเอ่ยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวดีนะ
ใช่ครับ
ก็อตช่าเนี่ยคืออะไรวะ
กอชาก็คือได้ครับ โหได้อีกแล้วคุณตุน
ได้ไข่ครับ CP เท่าไหร่เอ่ย CP 46เลยครับ
โอเคก็สำหรับผมก็ไม่เยอะมากครับเพราะผมเจอ
ก็โอเคครับถือว่าโอเค
ตัวแบบเป็นร้อยเลยแต่สำหรับ
เลเวล 3นะครับ
คุณตุลเนี่ยก็โอเคนะครับ
ครับโปเกมอนเพิ่ม15ลูกครับก็ถือว่ายังคุ้มอยู่นะครับ
ไปกันต่อครับ
ครับผมตอนนี้คงต้องใช้ไอเทมนี้ครับเอาไว้ดูดครับ
Incense ครับ
เอาไว้ดูด
3 ชั่วโมงเราสามารถอยู่นิ่งได้โดยใช้ไอเทมนี้ครับ
ไหนครับอ้าวทำไมมันใช้ไม่ติดวะ
ลองดูอีกรอบหนึ่ง Incense
โอเค
กดที่โปเกตตรงนั้นครับ
อ้าวทำไมไม่ติดวะ
ว่ามันก็ยังไม่ใช้นะ
ใช้แล้วนี่นะ
ก็ใช้ไปแล้ว
อ้าวทำไมไม่มี
อ๋อเหมือนเพื่อนผมเลยได้ค่ะว่าเขาโยนทิ้งครับ
อ้าว what the fuck
โอ้ยไม่น่าเลยครับคุณตุล
โอ้ไม่เป็นไรครับเดินหาออกกำลังกาย
ครับไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเผื่อจะเจอ X ครับ งูครับไม่ใช่ X จริงๆครับงูของแท้ครับ โหงูของแท้นี่กูไม่จับแม่งเลยครับ
งูของแท้ครับ วิ่งหนีแม่ง
โอเคครับรู้สึกว่าทางนี้จะไม่เจออะไรแล้วนะครับ
เดินกลับไหมครับ
ครับเดี๋ยวเราจะเดินกลับถึงดีบ้างกัน นี่ผมว่าในถ้าไปอ้าปากสักเห็นดูเนี่ยครับเจอหมาสัก 2-3 ตัวได้ครับ
ครับ
นี่พูดเล่นเลยครับอย่าเอาไปเล่นมุกจริง
มันจะไม่ดีต่อสุขภาพ
ครับผม เดี๋ยวเราไปดูโปเกมอนของเรากันค่ะ ตอนนี้ที่โหดที่สุดก็คือไข่ครับ ครับแล้วก็ปลานี้แล้วก็นี่ครับ
พึ่งนี้ผม จะจับมันครับมันเป็น CP อะไรเอ่ยนะครับแต่ว่าผมจับไม่ได้มันหนี
นี่ครับ X นี่ดีที่สุดแล้วครับ ECP 46ของผมนะครับพอเพิ่งเล่นด้วยครับ
เดี๋ยวเรารอโปเกมอนอีกตัวหนึ่งนะครับ
บอลใส่หมา
โอ้
เล่นที่อะไรเนี่ย ก็เจอตัวหนูครับแต่ว่า คงไม่มีอะไรดีสำหรับตัวหนูตัวนี้ ก็แค่ถ่ายรูปนะไม่ต้องจับหรือว่าจะจับครับคุณดู
จับไปเลยครับ
CP 23 ครับ
เรียบสายไม่เยอะเลย
แต่ก็จับนะ
เยอะสำหรับคุณตุล
จับก็ได้ค่ะเอ๊ะจับได้
ผมจับหมดครับเอามาเก็บ candy ของราชาท่าเพื่ออัพเป็นหนูเฮียผมได้แล้วครับหนูเฮียนะ
ครับ
โอเคได้แล้ว
โอเคครับไม่ว่าไงคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปของ เลควิว TV แล้วก็ อย่าลืมไปดาวน์โหลด Pokemon Go